ครับวันนี้ผมก็พามาดูถังขยะอินทรีย์นะครับ เราก็ เอาพริก เอาต้นที่ว่า ผักสวนครัวครับใส่เข้าไป ในล้อยางเนี่ย ไว้ข้างๆครัวเวลาเรากินอะไร หรือว่าเราทำกับข้าวครับ พวกที่เป็นขยะอินทรีย์ เราก็โยนลงไปเลยเนี่ยแบบนี้ครับ กับกล้วย ทิ้งไว้แบบนี้เลย ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่ามันงามมากเลย ส่วนข้างล่างก็จะเป็นขี้แพะที่ว่าผมหมักไว้นะครับ นี่ครับ เราก็ทำเป็นถังขยะได้เลย แต่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง พอมันมีขยะเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือมดครับมด เนี่ยครับ ซึ่งผมก็จะลองสังเกตดูว่า มดเนี่ยมันจะเอาเพลี้ยมาเลี้ยงไหม แล้วพริกเนี่ยมันที่มันออกดอกเยอะๆแบบเนี้ย มันจะโดนเพลี้ยกัดจนมันรีบไหม ซึ่งอันนี้เราก็ต้องติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า ไอตัวถังขยะอินทรีย์แบบเนี้ย มันจะ work ไหม